ท่านผู้ฟังคะ การที่รับฟังเรื่องอาสัตทิจทานเนี่ยค่ะ เป็นเหตุให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมขึ้นว่า ขณะที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเขากำลังถวายทานอยู่ เราเป็นผู้ที่รู้เห็นในการกระทำกุศลของเขาเหล่านั้น ควรที่จะตั้งจิตให้เป็นมหากุศล ร่วมยินดีร่วมอนุโมทนา ในทานที่เขาได้ถวายแล้วด้วยดีไม่ว่าทานนั้น จะเล็กน้อยแม้เพียงใดก็ตาม ก็ไม่ควรที่จะไปลบหลู่ดูหมิ่นเยาะเย้ยถากถาง พูดจาเสียดแทงทำให้ผู้ที่ถวายทานนั้นได้รับความอับอายขายหน้า หรือว่าในเวลาที่เห็นบุคคลอื่นได้ถวายทานอันประณีต ซึ่งเป็นทานที่เพียบพร้อมแล้ว ก็ควรที่จะทำจิตของตนนั้นให้เป็นกุศล ร่วมอนุโมทนาด้วย อย่าไปอิจฉาริษยาเขา อย่าไปพูดจาเสียดสี แดกดัน ว่าแม้รวยจริงนะให้ทานทีหนึ่งมากมายเหลือเกินไม่ดูฐานะของตัวเองขืนให้ทานอย่างนี้แล้วก็ไม่มีข้าวจะกิน อีกหน่อยก็คงจะต้องขอทานเขากินหรอกแม้อวดร่ำอวดรวยเหลือเกินแล้วก็สะบัดหน้าหนี ขณะนั้นลองดูจิตใจของตัวเองเถิดว่ากุศลเกิดหรือว่าอกุศลเกิด อกุศลเกิดค่ะ จิตใจนั้นตกต่ำ มีแต่ความเศร้าหมอง มีแต่ความทุรนทุรายด้วยความอิจฉาริษยาคนอื่น ด้วยการดูถูกดูหมิ่นคนอื่น เพราะเหตุนี้แหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้อยู่เสมอๆทีเดียวว่า คนตนีจะไปบังเกิดอยู่ในเทวโลกไม่ได้เลย พวกคนพาลย่อมจะไม่สรรเสริญในการให้ทานแม้ของบุคคลอื่น เพราะบุคคลผู้ที่มีความตระหนี่เหนียวแน่นอยู่ในจิตตสันดาน ย่อมไม่รู้จักประโยชน์ที่จะบังเกิดขึ้นแม้ในโลกนี้แม้ในโลกหน้า แต่เมื่อเราได้มีโอกาสรับฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว จึงควรที่จะให้ทานตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของตน และเวลาที่เห็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เขาให้ทานหรือว่าเขากระทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ควรที่จะมีจิตร่วมอนุโมทนากับเขา มีความยินดีพอใจในการกระทำความดีเหล่านั้นที่เขาได้กระทำไว้แล้ว การอนุโมทนาเนี่ยค่ะ ก็จะสำเร็จประโยชน์อันยิ่งแก่บุคคลนั้นแม้ในโลกนี้แม้ในโลกหน้านะคะ ในกาลเวลานั้น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้นเลย เป็นกาลเวลาที่ว่างจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้ฟังคะ กาลเวลาอย่างนี้แหละ พระปัจเจกพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นค่ะ ก็ในสมัยนั้นเขาได้มาบังเกิดอยู่ในตระกูลของคนเข็นใจ ยากจนข้นแค้น อยู่ในเมืองพาราณสี มีชื่อว่าอันนภาระ อันนภาระผู้นี้ ได้เป็นผู้ที่รับใช้รับจ้างกระทำการงานต่างๆอยู่ในเรือนของสุมนเศรษฐี ต้องได้รับความลำบากเหน็ดเหนื่อยยิ่งนัก แม้สุมนเศรษฐีเองก็เป็นผู้ที่มีจิตเป็นมหากุศล ถวายทานอยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ที่มีนามว่าอุปาริฏฐะ ท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ที่เขาคันธมาศ แล้วก็มีความคิดว่า ในวันนี้เราจักไปกระทำการอนุเคราะห์แก่บุคคลใดดีหนอ ครั้นเมื่อได้พิจารณาแล้วก็ทราบว่า วันนี้แหละเราจะต้องไปอนุเคราะห์แก่บุรุษผู้ที่ยากจนเข็นใจ ที่มีชื่อว่าอันนาภาระ ก็บัดนี้เขาขนหญ้าออกมาจากดงแล้วก็เดินทางมาสู่เรือน ดังนั้นท่านจึงเหาะมาจากภูเขาคันธมาศ มาลงใกล้ประตูเมืองพาราณสี จัดแจงนุ่งห่มจีวรให้เรียบร้อยแล้วเดินมาปรากฏอยู่เฉพาะหน้าของอันนภาระ อันนภาระ เห็นท่านมา ในมือของท่านมีบาตรเปล่า จึงได้ไต่ถามขึ้นว่า ท่านขอรับ ท่านได้รับอาหารบ้างแล้วหรือ พระปัจเจกพุทธเจ้าตอบว่า เราจักได้รับท่านผู้ที่มีบุญมาก อันนาภาระจึงเรียนท่านว่า ท่านผู้เจริญถ้ากานั้น ขอพระผู้เป็นเจ้าโปรดรอหน่อยเถิด แล้วรีบเดินทางไปสู่เรือนโดยเร็ว ถามภรรยาของตนว่า นางผู้เจริญอาหารที่เธอเก็บไว้ให้ฉันนั้นยังมีอยู่หรือไม่ ภรรยาตอบว่ามีอยู่เจ้านาย เมื่อรู้แล้วเขาจึงรีบเดินกลับมายังพระปัจเจกพุทธเจ้าที่รอคอยอยู่ รับบาตรจากมือของท่าน แล้วนำไปสู่เรือนของตน ด้วยมีความคิดว่า ในเวลาที่เราปรารถนาที่จะให้ทาน ข้าวปลาอาหารสิ่งของใดๆก็ไม่มี และในบางครั้ง ข้าวปลาอาหารนั้นก็มีอยู่ แต่ ผู้ที่จะรับทานก็ไม่มี แต่วันนี้เป็นโชคดีจริงหนอ ข้าวปลาอาหารก็มีอยู่ ผู้ที่จะรับทานก็มีแล้ว นี้เป็นลาภของเรา เมื่อพิจารณาดังนี้แล้วจึงเกิดจิตโสมนัสเกิดความศรัทธาเลื่อมใส นำอาหารของตนนั้นใส่ลงไปในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าจนหมดสิ้น แม้ภรรยาของเขา ก็ใส่ข้าวปลาอาหารอันเป็นส่วนแบ่งของตนนั้น ลงไปในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน อันนภาระ นำบาตรนั้นไปวางถวายไว้ในมือของท่าน แล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ถวายทานแล้วในครั้งนี้ ความเป็นผู้ขัดสนยากจน อย่าได้มีบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ชื่อคำว่าไม่มี อย่ามีแล้วในภพน้อยภพใหญ่ที่ได้บังเกิดต่อไป ท่านเจ้าค่ะ ขอข้าพเจ้าพึงพ้นจากการเลี้ยงชีพอันฝืดเคืองถึงปานนี้ ขอข้าพเจ้าไม่พึงได้ยินได้ฟังคำว่าไม่มีเลย ท่านผู้ฟังคะ นี่คือคำอธิษฐานของอันนภาระ ที่เมื่อถวายทานแล้ว ได้ตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้อย่างนี้ แม้พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้กระทำอนุโมทนาทานว่า ขอความปรารถนาของท่านจงเป็นอย่างนั้นเถิด ท่านผู้ที่มีบุญมาก กล่าวดังนี้แล้วก็หลีกไป ฝ่ายเทวดาผู้ที่สิงอยู่ในฉัตรในบ้านของสุมนเศรษฐี แลเห็นการกระทำกุศลนั้น จึงพากันแซ่ซ้องสรรเสริญให้สาธุการขึ้น3 ครั้งว่า สาธุ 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 น่าชื่นใจจริงๆ ทานนี้เป็นทานที่ยอดเยี่ยม ซึ่งอนนภาระได้กระทำไว้แล้วอย่างดี ในพระอุปริฏฐปัจเจกพุทธเจ้า ท่านผู้ฟังคะ การเปล่งเสียงโมทนาให้สาธุการของเหล่าเทพเทวดาที่สถิตอยู่ ในบ้านของสุมนเศรษฐีนั้น เป็นเหตุให้เศรษฐีได้ยินได้ฟัง จึงได้เกิดความสงสัย กล่าวกับเทวดาเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายไม่เคยเห็นเราผู้ที่ได้ถวายทานเป็นประจำอยู่ทุกวันทุกวันเช่นนั้นหรือ เหล่าเทพเทวดาก็กล่าวว่า การให้ทานของท่านนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ให้สาธุการด้วย แต่บัดนี้ ข้าพเจ้ามีความศรัทธาเลื่อมใส ในทานของอนนภาระที่ได้ถวายแล้วแก่พระอุปริฏฐ ปัจเจกพุทธเจ้า จึงได้พากันแซ่ซ้องให้สาธุการแก่เขา ท่านผู้ฟังคะ ข้อนี้เป็นเพราะเหตุว่า อนนภาระนั้นเป็นคนยากจน ต้องอาศัย สุมนเศรษฐีเลี้ยงตนอยู่ข้าวปลาอาหารหรือก็ลำบากยากแค้น แต่ ยังสามารถที่จะสละ สิ่งของต่างๆเหล่านั้น ที่ตนมีอยู่ออกถวายทานด้วยความศรัทธาเลื่อมใสอย่างยิ่งนั่นเอง ซึ่งก็นับว่าเป็นการกระทำที่ยากยิ่งนัก ที่บุคคลใด อยู่ในฐานะของอนาภาระแล้วจะกระทำได้ แต่อนาภาระกับภริยาก็ได้กระทำมหากุศลนี้ สำเร็จแล้วด้วยดี ฝ่ายสุมนเศรษฐีเมื่อได้ยิน เทพเทวดากล่าวดังนั้นแล้วก็มีความคิดว่า แม้น่าอัศจรรย์จริงหนอท่านผู้เจริญ เราได้ถวายทานตลอดทุกวัน ติดต่อกันมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เหล่าเทพเทวดานั้นให้สาธุการได้ ส่วนอนาภาระ ซึ่งอาศัยเราอยู่ เป็นผู้ที่รับใช้เรา ก็ยังสามารถที่จะกระทำให้เทพยดานั้นให้สาธุการได้ ด้วยการถวายบิณฑบาตเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เราสมควรที่จะกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้อนาภาระยินยอม ที่จะ ให้ผลของทานนี้บังเกิดขึ้นแก่เรา เมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงเรียกเข้ามาแล้วไต่ถามว่า อนาภาระในวันนี้เจ้าได้ให้อะไรแก่ใครไปบ้าง เขาตอบว่า นายขอรับ วันนี้กระผมได้ถวายข้าวปลาอาหารที่มีอยู่แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ที่มีชื่อว่า อุปริฏฐะ สุมนเศรษฐีพูดขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะขอซื้อผลแห่งบุญกุศลที่เจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้ จงมอบผลแห่งกุศลนั้นให้แก่เราเถิด อันนาภาระตอบว่า ผมให้ไม่ได้หรอกนาย สุมนเศรษฐีพูดขึ้นอีกว่า เอาละถ้าเช่นนั้นเราจะซื้อบุญของเจ้านี้เป็นจำนวนถึง 1,000 เจ้าจงให้บุญนั้นแก่เราเถิด อันนาภาระ ก็ตอบว่า ผมให้บุญนั้นแก่นายไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าจะซื้อด้วยเงินถึง 1,000 ก็ตาม ท่านผู้ฟังคะ สุมนเศรษฐีไม่ลดละความพยายามในการที่จะได้มีส่วนแบ่งในบุญกุศลนั้นจึงได้กล่าวขึ้นว่า ในเมื่อให้ทั้งหมดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เจ้าจงแบ่งบุญกุศลนั้นให้แก่เราได้บ้างเถิด อันนาภาระจึงกล่าวว่าเรื่องนี้ ผมไม่ทราบว่าจะให้แก่ท่านได้หรือไม่ ขอให้ผมได้ไปปรึกษากับพระคุณเจ้าซะก่อน แล้วก็รีบเดินทางไปทันพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วเรียนถามท่านว่า ท่านผู้เจริญ บัดนี้สุมนเศรษฐีผู้ที่เป็นนาย จะซื้อบุญนี้ 1,000 เมื่อกระผมไม่ให้ ท่านก็จะขอมีส่วนแบ่งแห่งบุญนี้ด้วย กระผมจะทำอย่างไรดี ในครั้งนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้แนะนำสั่งสอนเขาโดยการอุปมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า ท่านผู้ที่เป็นบัณฑิตท่านผู้ที่มีบุญมาก ข้อนี้อุปมาเสมือนกับว่า ในหมู่บ้านหนึ่ง มีบ้านตั้งอยู่ถึง100 ครัวเรือน และในจำนวนนั้นก็มีเพียงบ้านเดียว ที่สามารถ จุดตะเกียงจุดไฟ ให้ลุกโพลงขึ้นมา ทำให้เกิดแสงสว่าง ความมืดนั้นก็หายไป ส่วนบ้านอื่นเมื่อแลเห็นดังนั้นแล้ว จึงนำไส้ตะเกียงและน้ำมันตะเกียง มาขอต่อไฟจากบ้านหลังนี้ เพื่อให้บ้านของตนนั้นเกิดแสงสว่างขึ้นมาบ้าง ก็แสงสว่างที่บังเกิดขึ้นนั้น จะลดน้อยลงไปกว่าเดิมหรือว่าจะมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม อนาภาระกราบเรียนท่านว่าแสงสว่างย่อมมีมากกว่าเดิมขอรับ พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงได้กล่าวต่อไปว่า ฉันนั้นนั่นแหละท่านผู้ที่เป็นบัณฑิตท่านผู้ที่มีบุญมาก ข้าวปลาอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งจะมากหรือน้อยก็ตาม ก็เมื่อบุคคลนั้นได้กระทำกุศลสำเร็จลงไปแล้วจะแบ่งบุญแบ่งส่วนกุศลนั้นให้แก่บุคคลอื่นไปแม้เท่าไรก็ตาม บุญนั้นก็ย่อมจะเจริญมากขึ้นมากขึ้น ก็เมื่อท่านนั้นได้กระทำกุศลแล้วแก่เรา สุมนเศรษฐีผู้ที่เป็นนายท่านปรารถนาที่จะได้ส่วนบุญนั้นบ้าง ท่านจงแบ่งบุญกุศลนั้นให้แก่เศรษฐีเถิด บุญก็ย่อมจะทวีมากขึ้นมากขึ้น อันนาภาระ เรียนท่านว่าดีละท่านผู้เจริญกระผมเข้าใจแล้ว ไหว้พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเดินทางกลับไปสู่บ้านของเศรษฐีกล่าวว่า นายขอรับ ขอท่านจงตั้งจิตรับบุญกุศลนี้ด้วยเถิด สุมนเศรษฐีกล่าวว่าถ้าเช่นนั้น พ่อจงรับเอาเงินจำนวนนี้ไปด้วยเถิด อนาภาระกล่าวว่า กระผมไม่ได้ขายบุญนี้ แต่ให้ส่วนบุญแก่ท่านด้วยความศรัทธา เศรษฐีก็กล่าวว่า แม้เราเอง ก็ให้เงินเจ้าด้วยความศรัทธา เราบูชาคุณของเจ้า ขอเจ้าจงรับเงินเอาไปเถิด และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าจงได้อย่ากระทำการงานที่ลำบากยากแค้นเหมือนดังเดิม เจ้าจงไปปลูกเรือนอยู่ที่ริมถนนเถิดและจงถือเอาสิ่งของต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเรือนของเรา ตามที่เจ้าต้องการนั้น ไปสู่บ้านของเจ้าเถิด ท่านผู้ฟังคะ ก็กุศลที่อนาภาระได้กระทำแล้วแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนี้ ก่อให้เกิดประโยชน์ในฉับพลันทันทีเลย เพราะเหตุว่า เมื่อพระราชาทรงสดับความที่เป็นไปอย่างนั้นแล้วรับสั่งให้เรียกอนาภาระมา รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยการอนุโมทนา ด้วยจิตที่ยินดีในการกระทำกุศลของอนาภาระ แล้วได้พระราชทานทรัพย์สมบัติเป็นอันมากทีเดียวให้แก่เขา รับสั่งให้พระราชทานตำแหน่งมหาเศรษฐีแก่เขา นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท่านผู้ฟังคะ อันนภาระมหาเศรษฐีนี้ ได้เพียรพยายามในการที่จะกระทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้น ทำบุญทั้งหลายตลอดชีวิต ครั้นเมื่อตายจากมนุษยโลกแล้วจึงได้ไปบังเกิดอยู่ในเทวโลก เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์อยู่ในที่นั้นตลอดชั่วกาลนาน จนกระทั่งถึง พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ได้อุบัติขึ้นแล้วในโลก อันนภาระเทพบุตรผู้นี้แหละ ก็ได้จุติจากเทวโลก มาปฏิสนธิ อยู่ในพระราชวงศ์ของเจ้าสักกายะ ในพระนครกบิลพัสเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอา ของพระบรมศาสดาของเรา ได้รับการขนานพระนามว่าอนุรุทธะ เป็น พระกนิษฐาภาดาของพระเจ้ามหานามสักยะ ก็คือเป็นน้องชายของเจ้ามหานามะนั่นเอง
อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ